โยมเขาถ่ายอยู่เนี่ยถ้าเดินไปได้เนี่ยโยมดังเลย
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังวิเคราะห์ความลึกอยู่ ถ้าไม่ลึกก็จะไปว่าอย่างนั้น
ผมยังไม่ไม่ไม่เป็นพระอรหันต์เลยอาจารย์ขอรอให้ผมเป็นพระอรหันต์ก่อน
พระอรหันต์เขาไม่ทำนะ
จะได้เดิน
<laughs> พระอรหันต์ก็ไม่ทำ
พระอรหันต์ไม่ทำ พระอรหันต์เขาไม่แสดงฤทธิ์แต่พระธรรมดาเนี่ยแสดงฤทธิ์ได้
อ่า อ่าพระอรหันต์ไม่แสดงฤทธิ์แต่สมมุติสงฆ์นี่แสดงได้ว่าอย่างนั้น
เดินไปเลย ที่สงฆ์นี่แสดงได้แสดงฤทธิ์
นี่
ถ้าเป็นพระอรหันต์
นี่ครับผม
แต่
แต่
ไม่ได้
นี่ก็เปียกหมดแล้วที่นี่
ว่าโยมเคย เคยบทเรียนมาเนาะ
ครับ
มันก็ผูกแต่หินธรรมดาเนาะ
นี่เห็นไหมนี่
อืม
นะ
นี่
มาวันหลังก็เอาเจลอนมัดฝีเท้าก็เดินไปด้วย
ถ้าหลวงพ่อลงไปวันนี้ดังเลยนะครับ
ดังนั่นเนี่ยลงไปได้วันนี้ดังเลย
ดังเลย นี่
งั้นแม่โยมก็ถ่าย
เพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ กลับมาบอกหวยถูกอีก
<laughs> กลับมาบอกไว้ถูกอีก
จะอยู่วัดไหนมันจะไปเอาแมคโครไปขุดหา
ถ้าไม่ถูกทีนี้อะไรล่ะ
นะเขาเอาลูก
ลูกตะกั่วทีนี้ใช่ไหม
เขาก็ไปยืมลูกระเบิดเขมรมา
ถ้าถูกก็โดนอีกถ้าไม่ถูกก็โดนอีก
โดนลูกระเบิดกระเบนอีก
ไม่ต้องให้ใครดีกว่า
โดนสอง โดนสองเด้ง
สองเด้ง
นี่
ยิ่งเขมร
ถูกเจ้ามือมันเล่นเราอีกใช่ไหมล่ะ
เขมรมันยิ่งปล่อยลูกระเบิด
ถ้าไม่ถูกโยมพวกโยมโยมที่บอกไม่ถูกก็ไม่เล่นเราอีก
อืม
ได้หวยแล้วกลับเถอะ
อ่าหลวงพ่อกลับแล้ว
โยมถ้ำเป็นฮะ
หลวงพ่อท่านผ่านมาก็เลยแวะมาดูนะครับผม
ตรงนี้จะ
ทางผ่านพอดี นะครับ ตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็คุย
ครึ่งใบก็ขาย
ก็ถามเยอะอยู่ครับ
ได้เลยครับรู้ได้สมปรารถนาแบ่งไปเมื่อกี้เลยครับ